ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ฟีเจอร์อัปเกรดใหม่ ทันสมัย โมเดิร์นไปอีกขั้น ความพรีเมียมใหม่ Connect ให้ชีวิตมีคลาส Yamaha Grand Filano ใหม่
จะออกที่ศูนย์หรือบริการทำสัญญาถึงบ้านก็ได้ ไม่ต้องดาวน์โปรช่วยผ่อนไม่ค้ำรับประกันครบถ้วน 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ สอบถามเพิ่มเติม 056-701-777 จังหวัดเพชรบูรณ์จัดลานวัฒนธรรมสร้างสุขเพชรบูรณ์พาโชค ในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ระหว่างวันที่ 27 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ 2566 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น พัฒนาคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความมั่นคงของประชาชน เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเป็นการสนองต่อวิสัยทัศน์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เป็นดินแดนแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือน นอกจากนี้ยังเป็นการหารายได้เพื่อใช้ดำเนินกิจกรรมการกุศลต่างๆ ภายในลานวัฒนธรรม ซึ่งจะรวมเอาศิลปะวัฒนธรรม ทั้งการแต่งกายไทยย้อนยุค การส่งเสริมสินค้าอาหารท้องถิ่น สินค้าชุมชน และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมทั้ง 11 อำเภอ ในจังหวัดเพชรบูรณ์มารวมไว้ในลานวัฒนธรรมแห่งนี้ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีรวมทั้งจะมีการแสดงฟรีคอนเสิร์ตของศิลปินนักร้องชั้นนำอาทิเช่น มินตราอินทิรา อามชุติมา แนนซี่ท็อปไลน์ จุนโหลาน ปูแดงแก้มใส และรำวงย้อนยุค ตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีถึง 23 นาฬิกา ดังนั้นจึงอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ได้มาร่วมกิจกรรมลานวัฒนธรรมสร้างสุขเพชรบูรณ์พาโชคกันได้ตลอดทั้ง 9 วัน 9 คืน